ช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปฟังเสียงฟังความคิดเห็นของนักวิชาการกันแน่นะคะ ในเรื่องของการเปิดประชุมสภาผู้แทนราษฎร ในการที่จะพิจารณานะคะ ร่างพระราชบัญญัติเรื่องของงบประมาณนะคะ รายจ่ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปเบิ่งกันว่าคนอุบลเพิ่นคิดเห็นกับเรื่องนี้จังไดติดตามได้จากคลิปนี้ค่ะ
ครับซึ่งรัฐบาลก็ใช้นโยบายสาธารณะมาบริการประชาชน แล้วก็ทำตามที่นโยบายของรัฐบาลตัวเองได้ บอกกับประชาชนในการเข้าทำหน้าที่นะครับ แล้วก็จะต้องใช้งบประมาณในการ มอบหมายให้ภารกิจของแต่ละกระทรวงเอามาพัฒนาความเป็นอยู่ของประชาชน ในช่วง สิบ ปีที่แล้วประมาณหลักล้านล้าน แต่ปีนี้เพิ่มเป็นเกือบ สี่ ล้านล้านนะก็จะเห็นว่ามีการเพิ่มขึ้น อันนี้เป็น รองรับการพัฒนาประเทศในหลายด้าน แล้วก็สภาวะหลายอย่างที่มันเปลี่ยนไป เช่น ภาวะวิกฤตเรื่องโควิดที่เราไม่เคยเห็น เป็นภัยพิบัติที่เกิดขึ้นมา แล้วก็ ต้องชดเชยในส่วนที่มันขาดหาย รัฐบาลต้องคำนึงถึงการจัดงบประมาณให้ สมดุลนะครับ ซึ่งทราบว่าปีนี้ก็จัดภาวะในช่วงเป็นงบประมาณขาดดุล เพราะว่า เราใช้งบประมาณเยอะตั้งไว้สูง แต่ว่าก็มีการคาดการณ์ว่าจะได้งบประมาณเข้ามาทดแทนจาก การส่งสินค้าเกษตรบ้างการท่องเที่ยวบ้างที่เราเป็นประเทศชั้นนำในอาเซียนอยู่ ก็คิดว่ารัฐบาลคงคาดการณ์ไม่ผิดนะครับ อันดับแรกที่ผมอยากจะ ฝากรัฐบาลให้ความสำคัญก็คือเรื่องการศึกษาอันดับแรกนะครับ เพราะว่าเราจะเห็นว่าที่ผ่านมาผลสอบพิซซ่าของนักเรียนไทยจะเห็นว่าตกต่ำที่สุดในรอบ สิบปีเลยนะครับ อันที่สองคือเรื่อง สาธารณสุข เราจะเห็นว่า ผลกระทบจากโควิดเนี่ยจะมีผลกับประชาชน โดยเฉพาะผู้สูงอายุมันจะคาบเกี่ยวกันนะครับ ผู้สูงอายุซึ่งตอนนี้ประเทศไทยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์แล้ว แล้วก็เป็นกลายเป็น ปัญหาอันดับหนึ่งที่เราจะต้องรีบแก้ไข
เงินในแต่ละปีที่รัฐบาลได้มาก็มาจากภาษีของประชาชนได้มาเพื่อมาบริหารจัดการในการพัฒนาประเทศ มุ่งสู่ทิศทางที่ถูกต้องเพื่อเพื่อให้ประเทศเราเดินหน้าได้ในเวทีโลกรัฐก็จะต้องพยายามจัดสรรโดยมองยุทธศาสตร์ที่เป็นความสำคัญของประเทศ เราพูดเรื่องฮอตฮอตเนาะเรื่องไอ้ไอ้ ดิจิทัลวอลเล็ตห้าแสนล้านเนี่ยไม่ได้ถูกบรรจุไว้ในไว้ในพรบงบประมาณตรงนี้ด้วยนะฮะไม่มีผมไม่เห็นแล้วก็ ท่านี้พอไม่เห็นเนี่ยคำถามถัดมาก็คือเอ๊ะแล้วรัฐบาลจะเอาเงินจากไหนเพื่อไปทำนโยบายที่หาเสียงเอาไว้นี่อันแรกนะคือฝ่ายการเมืองต้องต้องระวังเรื่องพวกนี้เพราะว่าการการหาเสียงใดๆสิ่งที่จะทำได้ก็คือมันจะต้องมีเงินเงินก็จะต้องผ่านพรบงบประมาณรายจ่ายของของประเทศในแต่ละปีเราอยากเห็น การขับเคลื่อนงบประมาณในเชิงยุทธศาสตร์ของประเทศไทยอย่างแท้จริง ผมเห็นตัวเลขผมตกใจมากเลยนะเราพูดเรื่องของการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษโดยเฉพาะ อี ซี เรามุ่งหวังที่จะพัฒนาสองแหล่งนี้ให้เป็นแหล่งอุตสาหกรรมทั้งเบาและก็หนัก เพื่อพัฒนาหลายเรื่องนะดึงดูดนักลงทุนเม็ดเงินต่างชาติเพื่อให้มาลงทุนในประเทศไทย ตอนนี้สิ่งที่เราเห็นปรากฏว่างบซึ่งผมก็ไม่รู้นะมันเราพูดมาตั้งเกือบจะใช้คำว่า เจ็ดแปด ปีแล้วเรื่องเขตพิเศษ เศรษฐกิจพิเศษ อี ซี เราเห็นงบประมาณนิดเดียวนะซึ่งซึ่งผมมองว่าเอ๊ะ คือเรื่องพวกนี้ถ้าถ้าเราจะทำนะ เราต้องตั้งเป้าไว้เลยว่าในห้าปีถ้ามันจะเกิดขึ้นมาจริงเนี่ย รัฐต้องจัดสรรเงินเนี่ยเงินขนของเข้าไปเพื่อตอบสนองยุทธศาสตร์ที่จะพัฒนาเรื่องเขตเศรษฐกิจพิเศษ อี ซี เนี่ยเช่น ปีหนึ่งสามหมื่นห้าหมื่นล้านคือคือมันต้องถึงขนาดนั้นไม่งั้นมันไม่เกิด เกิดก็เกิดอย่างแกนแกนแล้วจริงๆแล้วภาคเอกชนทุกแห่งเนี่ยเขาพร้อมที่จะเข้าไปดำเนินการเพราะถือว่านี่คือโอกาสทองประเทศไทย